สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดคลองเต็งนะครับ หัวรถจักรคิวรอยจะมาผ่านหัวรถจักรวัดคลองไม่ใช่หัวรถจักรอะไรวะไม่ได้พูดไม่ได้พูดว่าหัวรถจักร
ตามนี้
หน้าวัด หน้าวัดคลองเต็งหรือว่าถนนเพชรเทศบาลสามนะครับ ส่วนจุดตัดนี้เสียทุกวัน เพราะว่าพี่กวยบอกโอ้ยใช่ไม่ใช่พี่กวงบอกว่า จุดตัดนี้เสียทุกวันเพราะว่า
เสียบ่อย
เสียบ่อยเสียบ่อย
ตอนนี้ซ่อมแล้ว
ตอนนี้ซ่อมเลี้ยว
มาแล้วหนูมาแล้ว
นั่นไงหัวรถจักรเคียดบอย วันนั้นต้องชาเราครับ วันนี้ได้เดี๋ยวป๊าป๊าไม่ต้องบอก
ตายติดเลยหนูมาเร็วเลยไหม
วันนี้ได้ห้าสองหนึ่งหนึ่งห้าสองเจ็ดหนึ่งอะไรไม่รู้
ไอ้มันยกก่อนเลย เออสวัสดีครับก่อนเลย
แต่ตอนนี้เสียอีกครับ พอพอไม่กันขึ้น แล้วก็ลงมาทันทีครับทุกคน